เมื่อรวยแล้วอย่าอวดมากเพราะอะไรข้อที่1อวดเยอะคนก็อิจฉาเยอะไม่ใช่ทุกคนจะยินดีกับความสําเร็จของเราบางคนอาจจะรอแค่วันที่เราพลาดข้อที่2คนจริงเขาไม่พูดเยอะคนที่รวยจริงๆไม่ต้องคอยบอกใครเขาจะให้เงินเขาทํางานแทนคําพูดของเขาข้อที่3ยิ่งอวดยิ่งมีแต่คนหวังผลประโยชน์ คนที่เข้ามาหาเราอาจไม่ใช่รักเราแต่เขารักเงินของเราตั้งหากข้อที่4เงียบไว้ปลอดภัยกว่ายิ่งคนรู้ว่าเรามีเยอะก็ยิ่งเสี่ยงโดนหลอกโดนโกงหรือแม้แต่โดนเล่นงานได้ข้อที่5ความสุขที่แท้จริงไม่จะเป็นต้องโชว์ถ้ารวยแล้วมีความสุขมากๆจริงๆแค่ใช้ชีวิตดีๆก็พอไม่ต้องให้ใครรับรู้หมดทุกอย่าง รวยแล้วรู้จักใช้รู้จกักให้รู้จกัจกเงียบชีวิตจะมีความสุขมากกว่าเยอะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดีสวัสดีครับ